มาแล้วครับ แนวทางเศรษฐี ลัคกี้มังกรฟ้า
คนสอนใครสอนวะ ธูปแตกคือแตก ไฟหรือปุ้มวะ ถ้าธูปแตกคือเข้านะ
แตกแบบแตกผ่าเลขลงมาเลยอะ
สายฟ้าฟาดเบื้องบนให้มึยพี่ว่าเลขนั่นแท้ แมนเลย
อุ๊ย
แมนแท้
แม่ สวยนะไม่ใช่ว่าไม่สวย
สวยสิ
แม่มีตรงเลขอันไหม
ไม่ตรง บ่ตรงเลขอัน ไม่ตรงเลขอัน
สาธุ
ไม่ตรง
กูฝากซื้อเนี่ยตัวละ
ไม่ตรงเลย ไม่ตรงเลขอันจ้ะ
ไปจ้ะ
ไปจ้ะ
นี่เห็นเป็นเลขอะไร
ดูแนวทางจบแล้ว อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ง่ายๆกับลัคกี้ก่อนหมดนะครับ เตือนแล้วนะ ซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วง่ายๆตอนนี้ ซื้อกับลัคกี้ โชคดีทุกใบ